Budget Spending Podcast โดยสำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี สวัสดีค่ะ สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี ขอนำเสนอรายงานผลการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายเงินงบประมาณ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่ต้นปีงบประมาณ ถึงวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพรวมทั้งจังหวัด ได้รับจัดสรรทั้งสิ้น สองพันสองร้อยหกสิบเอ็ดจุดศูนย์สอง ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ดจุดสี่สาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สี่สิบแปดจุดสองเจ็ด ใช้จ่ายแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหกจุดสามสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองสาม อยู่ลำดับที่ สิบเอ็ด ของประเทศ รายจ่ายประจำ ได้รับจัดสรร หนึ่งพันสิบเก้าจุดเจ็ดสอง ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว แปดร้อยสิบสี่จุดสองสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดแปดห้า ใช้จ่ายแล้ว แปดร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดห้าหก อยู่ลำดับที่ หกสิบเจ็ด ของประเทศ รายจ่ายลงทุน ได้รับจัดสรร หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสองจุดสามสาม ใช้จ่ายแล้ว เก้าร้อยยี่สิบสี่จุดแปดสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดห้าศูนย์ อยู่ลำดับที่ สี่ ของประเทศ งบพัฒนาจังหวัด ได้รับจัดสรรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบจุดศูนย์สาม ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สิบสี่จุดสี่แปด ใช้จ่ายแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดศูนย์ห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดศูนย์สอง อยู่ลำดับที่ สาม ของประเทศ รายจ่ายประจำ ได้รับจัดสรร ยี่สิบหกจุดศูนย์สาม ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว สิบสองจุดหนึ่งสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สี่สิบหกจุดหกศูนย์ ใช้จ่ายแล้ว สิบสองจุดหนึ่งสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สี่สิบหกจุดหกศูนย์ อยู่ลำดับที่ สี่สิบเจ็ด ของประเทศ รายจ่ายลงทุน ได้รับจัดสรร หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว เก้าจุดห้าเก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดเจ็ดสาม ใช้จ่ายแล้ว หนึ่งร้อยสิบสามจุดเก้าสอง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด อยู่ในลำดับที่ สาม ของประเทศ ในส่วนเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเงินไว้ สองร้อยสี่สิบห้าจุดสองสาม ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว สองร้อยเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดสี่สี่ ทั้งนี้สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี ฝากหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรงบประมาณ ขอให้เร่งรัดการดำเนินงานและเบิกจ่ายเงินงบประมาณ ให้เป็นไปตามแผนงานที่กำหนด และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook และ YouTube ของสำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ